เดี๋ยวพาเดินดูภายในวัดนะครับผม วัดสโนนะฮะ ฝั่งตรงนี้ก็จะมี รำวงนะครับแล้วก็สอยดาวนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสอยดาว นี่รางวัลนะสอยดาว คนกำลังจับรางวัลอยู่ฮะ ไม่รู้จะได้อะไร มีจักรยานนะจักรยาน 5 คัน ไม่รู้ออกไปหรือยัง น่าจะยัง เสื้อผ้าผ้าถุงอะ แอดมินก็จับไปแล้ว <laughs> ได้กระปุกกับ นมอ่ะ ฮะ ทางนี้ก็เป็นรำวงนะรำวง น่าจะเล่นสดนะ เดี๋ยวไปดูกันเล่นสด นี่อะไร อ๋อมีสาวรำวงด้วย
บัตรละ20 บาทครับ ทุกรางวัลนะครับจักรยานก็20
รำวง
บาทพัดลม20 บาท สิ่งของที่
ไม่รู้วงไหนเขาเล่นนะ
ไว้20 บาททุกรายการครับ
สโนน้อยหรือเปล่าครับ
มีพิเศษกว่าจักรยานก็คือข้าวสารหนึ่งกระสอบครับผมนี่
ข้าวสารหนึ่งกระสอบอันนั้นก็20 บาทครับ
ใครจับไปได้หนูเอาไปไม่ไหวครับกระสอบใหญ่ครับผม
รำวง ชาวบ้าน
มาแล้ว
คณะ สามัคคีลูกทุ่ง บุญยัง
โอ้โหดอก เบอร์อะไรนะ21ได้กระเป๋า สุภาพสตรีสบาย
ในเจ้าของ
ใส่โทรศัพท์ก็ได้
อาจารย์บุญยังนะ
ใส่กระเป๋ากระตังก็ได้
อ๋อคนมานั่งเยอะ
ใส่ เบอร์โทรลง ก็ได้ มาเด้อเอาบริการหน่อยจักรยานนี่ ไม่มีใครเอาจักรยานออกไปเลยเนาะ
ยังครับไม่มีจะไม่มี
อยู่ในนี่นะครับ ไม่มีการปิดผิว รับรองครับ จักรยานอยู่ในนี้พัดลมอยู่ในนี้ ฮะ จักรยานอาเชิญลูกเต้าเราเต้าสวัสดีครับโอ้ท่านสอบตหมู่18ขอได้เชิญครับสอบตครับ
ยังไม่เริ่มครับรำวงยังไม่เริ่ม
เจอ
ยังไม่ถึงเวลา
หนู รับ
โอ้ยเขาเริ่มกี่ทุ่มฮะ
มาแล้วค่ะเอาคน
ดังดีอะเครื่องสอยดาวดังมากเลยเครื่องสอยดาว
เอา
<laughs> เปิดเต็มที่
อบต เดี๋ยวกันดับออกได้เลย รถจักรยาน รับแค่ที่รวยเอง10 ชิ้น 10,000 20 บาทก็200 บาท 5 อันก็ 100 บาท
ประตูครับประตูฮะ ถนนใหญ่จะอยู่ฝั่งนั้นโน้นนะ
5 ไข่ ได้อะไรบ้างครับ
รถแห่
สอบตหมู่ 18
น่าจะรถแห่อะไรซื้อสารหรือเปล่า
ลากร นะครับ
สงสัยอะอ้อม
ลากรจานนำ ท่านสอบต ได้อะไรนะ
บรรยากาศนะ
รับมอบรางวัลไป
ไม่มีอะไรครับคลิปนี้
แต่คุยเอาของ
ชมบรรยากาศภายในวัดนะ ขอบคุณครับที่รับชมฮะสวัสดีครับ